มาเริ่มกันที่ไอศครีมกันเถอะเหนือเราอยู่นะทุกคน ได้เลยเจนน่าฉันมีไอเดียแล้ว เราจะใช้แตงโม ทั้งหวานและสดชื่น สับแตงโม ใช้เครื่องปั่น ปั่นแตงโมจนละเอียด เราจะทำน้ำแตงโม เรียบร้อย ทีนี้เอาเลมอนมา บีบน้ำเลมอนใส่ไปในแตงโม สัก2-3หยดก็พอ และจากนั้นก็ฉีดสเปรย์แช่แข็ง มันจะแข็งตัว สวยงาม ฉันชอบเยลลี่ อุ๊ย ไม่มีใครเห็นใช่ไหม ฉันต้องการเยลลี่ เราต้องละลายมัน โดยการใช้ที่เผา เอาล่ะ ลุยเลย มาทำเจลลี่เหลวกัน ใช่แล้ว เรียบร้อย จากนั้นก็ เทมันใส่แก้ว เทลงไปเลย เยี่ยมมาก ต่อ เอาที่ตักไอศครีมมาตักแตงโมเป็นลูกกลมๆ ตักใส่ในแก้วที่มีเยลลี่ สำเร็จ ไอศครีมที่ไร้ที่ติ เป็นไงบ้าง ดูแปลกๆนะย่าไม่มีทางทำแบบนั้นให้เจนน่าหรอก ไทเลอร์หลานคิดอะไรได้ เปิดกระป๋องสกิทเทิลส์โอ้ยมันไม่ง่ายที่คิดกระจายหมดเลย แต่ว่ามันกระจายตามสีของตัวเอง ไม่เลวใส่สกิทเทิลส์สีเขียวใส่ลงไปในเครื่องปั่น และจากนั้นก็ใส่ไอศครีม 2-3 ลูก และปั่นทุกอย่างให้เข้ากัน เจ๋ง และต้องทำแบบเดียวกันกับสกิทเทิลส์ทุกสี ทีนี้เอาพริงเกิลส์มา กินเองก็ได้ด้วย ผมต้องการแค่กระป๋อง เพราะว่าใช้ไอศครีมลงไป แต่แยกชั้นตามสีนะ เรียบร้อย จากนั้นเสียบแท่งไอติม คุณย่าทำไมไม่ทำอะไรเลยอะดูสิฮะ โอ้หลานพูดถูกย่าจะเริ่มเดี๋ยวนี้ย่าจะทำไอศครีมจากอะไรดีนะโอ้ไอเดีย เชฟดูนั่นสิ สุดยอด ขอไอศครีมสักหน่อยนะ ขอบใจจ้า ไทเลอร์เป็นเด็กดีและแบ่งไอศครีมให้ย่าด้วย แน่นอนฮะคุณย่า พอไหมฮะ สุดยอดเลย และจากนั้นก็ใช้แท่งไอติมเสียบลงไป ทีนี้ทุกอย่างก็เรียบร้อยแล้วจ้า นี่คุณย่าไม่ทำเองนี่นะ ลองเลยจ้า โอ้โห เจ๋งจัง แล้วมาเริ่มจากอันนี้กันเถอะ มันเจ๋งมาก นี่คือไอศครีมที่มีเจลลี่ สุดยอดรสแตงโม โอ้โห แล้วนี่คืออะไรอะ ไอติมเอสกิโม มาลองกันเถอะ อร่อยมากๆเลย รสชาติเหมือนไอติมจริงๆ ถึงเวลาลองอันสุดท้ายแล้ว มันดูแปลกๆ อยู่ในกระป๋องพริงเกิลส์ โอ้โห สายรุ้ง สุดยอด อยากกินให้หมดเลย อร่อยจังเลย พี่ไทเลอร์เป็นผู้ชนะ เย้ฉันชนะแล้วยูฮูเจ๋งสุดๆเลย หลานย่าเก่งที่สุดเลยจ้า และครั้งนี้หนูอยากให้ทุกคนทำโดนัท หนูชอบขนมหวานๆ ทุกคนต้องทำได้แน่ๆ หนูเชื่อในตัวทุกคนนะคะ แน่นอน ฉันนึกอะไรดีๆได้แล้ว คุณย่าผมต้องการเงินค่าขนม ได้เลยจ้ะหลานรัก นี่จ้าเอาไปซื้อขนมอร่อยๆนะ ขอบคุณฮะย่า ผมได้โดนัทหนึ่งชิ้นแล้ว นี่ไง ไม่ต้องทำเองด้วยซ้ำ แค่ซื้อก็ได้ ตลกอะไรอะฮะ ก็มันตลกจริงๆ ฉันต้องชนะแน่นอน ฉันมีกระเป๋าที่มีส่วนผสมลับ ที่จะทำให้ฉันได้รับชัยชนะ เดี๋ยวนะ นั่นมันโดนัทกับนูเทลล่า ใช่ ทำไมน่ะเหรอ เพราะว่าฉันจะวาดรูป แบบรูปจริงๆ วางโดนัทที่ขาตั้ง จากนั้นเอาแปรงมา และทานูเทลล่าสีสันสดใสลงไป ออกมาเป็นสายรุ้ง เพิ่มเมฆน้อยๆจากวิปครีม ฉันชอบเมฆจัง คุณย่า คิดว่าไง ย่ารู้แล้วว่าต้องทำยังไง มาราดน้ำเชื่อมช็อกโกแลตบนโดนัทกันเถอะ กลิ่นหอมฟุ้ง หอมเหมือนชัยชนะ ฮ่าฮ่า ธรรมดาเกินไป โอ้ อะไร ก็ได้ งั้นก็มาตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่ด้วย ว่าไงล่ะเชฟ ฮะ ไม่อร่อยขึ้นหรอก ได้ไง โอเค งั้นย่าจะเพิ่มถั่วด้วย ย่าจะโรยลงที่โดนัท ดีขึ้นเยอะเลยใช่ไหม เจนน่าตัวน้อยต้องชอบแน่ๆ และจะกินอย่างมีความสุข เยี่ยมมากค่ะคุณย่า หิวจังเลย ไม่ต้องห่วง ผมมีไอเดีย ทุกอย่างต้องเป็นไปตามแผน ราดนูเทลล่าสีฟ้าบนโดนัท จากนั้น โรยคาราเมลซูซ่า ใช่แล้ว โรยลงไปเลยเยอะๆ เจ๋ง แล้วก็เอาโอริโอมา แต่เราต้องการโอริโอแค่ครึ่งชิ้น ไก่ครึ่งหนึ่ง แล้วก็วางที่โดนัท ทีนี้วาดปากด้วยน้ำตาลไอซิ่งสีแดง แล้วก็ใช้สีขาวเป็นฟัน เพิ่มดวงตา เท่านี้ก็ได้โดนัทฮักกี้วักกี้แล้ว ลองเลยน้องสาว โอ้โห น่าทึ่งมากๆเลย สวยจัง ดูเหมือนฮักกี้วักกี้เลยอะมาลองกันเถอะ อร่อยมาก แล้วนี่คือโดนัทสตรอเบอรี่ มีช็อกโกแลตและก็ถั่ว สุดยอด อร่อยจุง แต่ยังเหลืออีกอันนึง โอ้โห ดูสิ โอ๊ยทำตกฝันร้ายชัดๆ งั้นผู้ชนะก็คือคุณย่า โอ้ยขอบใจจ้ะหลานรักย่ามีความสุขมากๆ ทุกคนมีความสุขกับย่าใช่ไหม ในครั้งนี้หนูอยากได้ไข่ดาว แน่นอน ต้องซ่อมหมวกก่อน คอยยังชั่ว โอ้ย่าเก่งเรื่องนี้อยู่แล้วได้แน่นอน โอเค ฉันมีไข่หนึ่งฟอง และต้องต้มก่อน ต้มในกาต้มน้ำยิ่งสุกเร็ว เจ๋ง คุณย่าไอเดียของผมเป็นไง โอ้อัจฉริยะจริงๆหลานรัก คุณย่าหยุดนะ ฉันทำไข่ยัดไส้เสร็จแล้ว ตกแต่งด้วยผักชี ดูสิมันสมบูรณ์แบบ นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดที่ฉันเคยทำ เจนน่าต้องเลือกฉันแน่ ฉันคือผู้ชนะแล้ว โอ้ไม่ เร็วจังเลย ไม่ต้องห่วงนะ หลานรักเราก็ทำได้เหมือนกัน นึกอะไรดีๆออกแล้ว เอาปากกาเมจิกออกมา วาดหน้าให้ไข่ ดูสิ นี่คือลัคกี้ คุณย่าบอกสิฮะว่าเจ๋ง แน่นอนหลานรัก เธอฉลาดที่สุด ย่ารักหลาน แต่ย่ามีไข่ที่ใหญ่กว่า มันคือไข่นกกระจอกเทศ ต้องตอกไข่ก่อน โอ๊ย มันแข็งมาก แต่หัวย่าแข็งกว่า มาตอกไข่ใส่กระทะกัน เยี่ยมมาก ทีนี้ก็รอให้สุก ออกมาเป็นไข่ดาวใหญ่ๆสำหรับเจนน่า หวังว่าหลานจะถูกใจ โอ้ย ไข่แดงยังไม่สุกเลย อย่าแหยง ฉันก็ไม่กิน เจนน่าลองเลย แน่นอน เริ่มจากอันไหนดีนะ โอ้ ไข่ยัดไส้ดูน่ากินจังมาลองกันเถอะ ใช่แล้วสุดยอด ฮะแล้วนี่คืออะไรอะเหลือเชื่อ ไข่ดาวใหญ่จังเลย จะกินยังไงเดียมันกินยากจัง กินไม่ได้เลย ไม่อยากกินแล้ว มาลองไข่อันต่อไปดีกว่า มีหน้าด้วย มาลองกันเถอะ โอ้ย มีเปลือกเหรอ หนูต้องปอกเปลือกเอง น้องจะว่ายังไง ปอกนานจังเลย ทำไมพี่ชายไม่ปอกเปลือกไข่มาให้ด้วยอะเหลือนิดเดียว รู้อะไรไหมลำบากจัง หนูเหนื่อยแล้ว และไม่อยากกินแล้วด้วย ไม่มีใครชนะ ได้ยังไงกัน ให้ตาย ถ้าเธอชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเรา แล้วเจอกันใหม่นะ บาย